สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาพบพ้อกับย่าศรีกินแซ่บจ้า
ดังกว่านี้
สวัสดีนะคะ
พูดดังๆ
ตอนนี้กำลังห่อโฟมจ้ะ เตรียมทำบายศรี อันนี้ก็ <coughs> ห่อบ่ทันได้เก่งหรอกค่ะ ห่อยังไม่เก่ง แต่ก็ฝึกไปเรื่อยๆเนาะ ฝึกไปเรื่อยๆ นี่ ปิดโฟมให้มันดูสวยงาม เวลาเราเข้า <coughs> ระบายสี ใสก็จะดูสวยงามค่ะ ถ้าเราไม่ห่อก่อนมันบ่งามเนาะ มันจะเห็นสีขาว ทำโฟมตกแต่ง อันนี้เป็นงานตกแต่ง เป็นงานใจเย็นค่ะ <laughs> เป็นงานใจเย็น ใจร้อนบ่ได้ เดี๋ยวมันจะบ่งาม เราจะห่อไล่ๆกันไปแบบนี้ค่ะ พอดีมีงานที่วัดบ้านห้วยชัน แม่บ้านห้วยชัน คนรู้จักกันสายญาติธรรมเหมือนกันนี่แหละค่ะ บอกบุญมา เราก็น้อมอนุโมทนาสาธุเนาะ ก็ช่วยๆกัน ก็คือช่วยกันกับ ก็คือใครอยากออก อยากร่วมบุญก็มาร่วม เป็นงานฉลองพัดยศค่ะ ของพระอาจารย์ที่วัดบ้านห้วยชันค่ะ ก็ร่วมเป็นเจ้าภาพทำบายศรีสู่ขวัญค่ะ บายศรีสู่ขวัญให้ท่าน เอาบุญเนาะค่ะเนาะ เก็บเล็กผสมน้อยสะสมไป พอดีลูกค้าออกจากร้านพอดี แล้วก็ทำข้าวกล่อง ว่างว่างก็มานั่งทำค่ะ หาเวลาเฮ็ด <laughs> พรุ่งนี้นะคะ เป็นงาน เป็นวันงานแล้วค่ะ พรุ่งนี้เป็นวันงานแล้ว แม่จะเป็นคนห่อนิ้วบายศรี อันนี้ก็เป็นเจ้าภาพโฟม แล้วก็ห่อโฟมให้ ก็ตอนเย็นค่ะที่จะเข้าไปขึ้นบายศรีช่วยแม่ ก็ประดับประดาใส่ดอกไม้ให้ดูสวยงาม เอาดูนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะเอาภาพสวยๆมาให้ชมค่ะ นี่คนฝีมือดี <laughs> อันนี้คนฝีมือดีคนจะห่องาม <laughs> อันนี้จะเป็นฐานชั้นแรก ชั้นแรกเลย เป็นฐานแรก ก็จะวางแล้วก็จะเอาทับอย่างนี้ค่ะ ก็จะขึ้นประมาณนี้นะ จะไล่ ทำอยู่ตอนนี้ก็ โฟมทั้งหมดก็4 5 6 7 8 8 ถึง 9 9 ชั้นนะคะ แต่ว่าจะทำจริงก็คือประมาณ5ชั้น งานใจเย็นใจร้อนไม่ได้ เดี๋ยวงานออกมาไม่งาม อันนี้ก็จะเป็นตองกล้วยตานี ตองกล้วยตานีเพิ่นจะเขียวเพิ่นจะเหนียวแล้วก็ คนจะนิยมใช้แต่ตองอันนี้มาทำบายศรีกล้วยตานีมาทำบายศรี ฝึกเอาค่ะแต่ก่อนก็ทำไม่เป็นหรอกก็ คือ ใจมันรักนะใจมันรักก็คือแบบ เราอยากทำเห็นเขาทำเอ๊ะเขาทำกันยังไงนะเข้ายังไงไปยังไงมายังไง เราไปนั่งดูแม่ก็เลยบอกว่าคนที่ฝึกให้ก็เลยบอกว่ามาฝึกเอาน้อยมาหัดเอาแน่ พอได้ขึ้นถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถวายเทวดาถวายองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเนาะ ขึ้นหิ้งพระบูชา เป็นห้อยมือของเฮาใช่ไหมเป็น เราก็ใจรักทีแรกนะเราก็ไม่กล้าไปจับหรอกเพราะเราคิดว่า บายศรีนี่คือของสูงเนาะของสูงก็คงจะแบบ ก็ได้แต่นั่งมองนั่งมองก็สะออน สะออนไปในใจ ว่าเพิ่นคือเห็นงามแท้ทำไมเขาทำได้สวยจัง ข้าวของน้อง85 บาทเด้อ ก็ห่อไปค่ะก็จะให้ เรียงกันอย่างนี้เวลาเราเอาขึ้นชั้นขึ้นก็จะสวยงามจะปิดแบบนี้วันนี้เราก็จะเอาแช่น้ำไว้ก่อนค่ะเอาใบตองที่เราห่อนี่แหละแช่น้ำกับโฟมลงไปเลยเพราะว่า มันจะได้ตองนี่พอมันโดนน้ำแล้วมันจะสวยสวยขึ้นจะงามจะเขียวใส่น้ำมันมะกอกใส่น้ำมันมะกอกด้วย แล้วพบกันใหม่นะคะ FC ทุกท่านสวัสดีนะคะที่เข้ามาช่องย่าศรีกินแซ่บฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ย่าศรีคนบ้านนาเท่านั้นเลยเด้อค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ